ตลาดน้ำอัมพวาแหล่งท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามที่หลายคนเคยไปเยือนและคุ้นตากับภาพนักท่องเที่ยวและผู้คนที่พลุกพล่านมีพ่อค้าแม่ค้าพายเรือขายอาหารและเครื่องดื่มทั้งหอยทอดก๋วยเตี๋ยวกาแฟโอเลี้ยงขนมหวานต่างๆและบนบกก็ยังมีร้านค้าและรถเข็นขายของอีกมากมาย แต่สถานการณ์วันนี้ในยุคที่ไวรัสโควิด -19 ระบาดระลอกใหม่ตลาดน้ำอัมพวาก็ได้รับผลกระทบหนักหนาสาหัสเช่นกัน คลองอัมพวาที่เคยคึกคักกลับเงียบสงบ ไร้เงานักท่องเที่ยวมาเดินจับจ่ายซื้อของจนเห็นภาพตัวเงินตัวทองว่ายน้ำเล่นแบบชิวๆไม่ต้องกลัวเรือยนต์ที่แล่นสวนกันไปมา ขณะที่ร้านรวงต่างๆก็ปิดกิจการไม่มีนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนทำให้ขาดรายได้เพราะผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 รอบใหม่ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครซึ่งมีอาณาเขตติดต่อกันเลยทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความหวาดกลัวและหวาดระแวงไปตามๆกัน
เช้าไปตลาดแล้วมีแต่คนบ่นแม่ค้าเขาบอกโอ้โหอยู่แบบนี้ก็ตายแน่ๆ
อืม
เพราะแบบว่าบางคนเขาต้องเช่าอ่ะ
อืม
ต้องเช่าที่เช่าอะไรอย่างนี้แล้วค่าเช่ามันก็แพงอ่ะนะ
ค่ะ
เขาจะอยู่ไม่ได้ก็ไอ้ตรงนี้แหละตรงค่าเช่านี่แหละน่า3-4 อาทิตย์แล้วค่ะ
อืม
ตั้งแต่เกิดมาที่ว่าสมุทรสาครแล้วติดก็รู้ข่าวเขาก็นักท่องเที่ยวก็ไม่มาเลยปกติวันธรรมดานะยังมีนักท่องเที่ยวเดินนะข้างนอกเขายังขายของได้อยู่แต่ตอนนี้โอ้ยแย่เลยอ่ะ
อืม
ไม่รู้จะอยู่ยังไงอ่ะเขาไม่ได้สั่งปิดหรอกแต่ว่ามันก็ปิดไปเลยปริยายนะเพราะไม่มีนักท่องเที่ยวเราก็ขายไม่ได้เราก็พออยู่ได้แต่ว่าถ้าหลายๆเดือนพี่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเนี่ยจะเยียวยาให้ได้บ้างนะเพราะว่ามันคงจะหลายเดือนนะพี่ว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้
ที่สมุทรสงครามนี่มันเกิดปั๊บคนที่อื่นก็ไม่กล้ามา
อืม อืม
สมุทรสาครสมุทรสงครามนี่ก็ไม่มีใครกล้ามาเลยนะ
อืม
เลยเงียบไปหมดเลยเนี่ย
อืม
ทุกทีวันอาทิตย์เนี่ยจะเต็มเลยนะ
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเต็มเลย มันเริ่มดีขึ้นไง
อืม
มาเกิดในจังหวะวันที่23 22 23เนี่ย
ค่ะ
โดนเสร็จเลย
ลูกค้านักท่องเที่ยวไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
อืม
น้อย
อืม
น้อยมาก
นอกจากร้านค้าต่างๆในตลาดอัมพวาที่ได้รับผลกระทบแล้วโรงแรมรีสอร์ทโฮมสเตย์ที่พักต่างๆในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามก็ถูกยกเลิกการจองแล้วเกือบ 100% และนี่คือความเปลี่ยนแปลงที่ชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเองก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะมาเจอกับอะไรที่วิกฤตเพียงนี้ สุวัชชัยจันทร์คงถ่ายภาพอารีรัตน์เล็กจุลาและทีมข่าว News One รายงาน